มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องฟ้าใสโพสต์ขอโทษทุกคน หลังติดโควิด เปิดไทม์ไลน์เที่ยวสามผับทองหล่อ และสีลม รวมไปถึงรัชดาค่ะ หลังโควิดกลับมาระบาดอีกรอบในกรุงเทพนะคะ โดยเฉพาะคลัสเตอร์ผับทองหล่อ ที่มีการติดเชื้อหลายรอบ แล้วก็มีข่าวลือถึงขนาดที่มีรัฐมนตรีแล้วก็ไฮโซหลายคนอาจจะติดไวรัส เพราะว่าไปนั่งเจรจาธุรกิจในผับ วี ไอ พี แห่งนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน น้องฟ้าใส ดาวดังของคริสตัลคลับนะคะ ได้โพสต์ Facebook แจ้งเพื่อนๆว่าติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ โดยระบุว่าตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ ฟ้าพบเชื้อโควิดนะคะ ใครอยู่ใกล้หรือว่าสัมผัสฟ้ารีบไปตรวจนะคะเพื่อจะได้รักษาหายไวๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ต่อมาน้องฟ้าใสนะคะ ได้โพสต์ไทม์ไลน์ตนเอง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้มากๆเลยนะคะ อาจจะตอบได้ไม่ครบทุกคนต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วยนะคะ ฟ้าขอตอบแบบรวมๆในโพสต์นี้เลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนค่ะ ฟ้าตรวจของรัฐนะคะ เลยต้องมาตามที่รัฐจัดไว้ให้ถ้าเราตรวจกับโรงพยาบาลอะไรก็ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั้นนะคะ ไม่สามารถข้ามโรงพยาบาลได้ค่ะ นอกจากว่าอีกโรงพยาบาลที่จะย้ายไปรับคนไข้ถึงจะทำการย้ายโรงพยาบาลได้ค่ะ ที่นี่นอนห้องละสองคนเป็นพัดลมนะคะ ถ้าใครได้เข้าพักโรงพยาบาลที่รัฐหาให้ แนะนำให้นำเสื้อผ้า สี่ถึงห้า ชุด ของใช้เตรียมมาใช้เองให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าของฟ้าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะ กำลังจะขอทำเรื่องย้ายเนื่องจากไม่มีใครดูแล ยาก็ไม่มีให้ เลยคิดว่าจะขอย้ายใช้ประกันดีกว่าค่ะ อาการเริ่มแรกนะคะ เนื่องจากตัวฟ้าเองทำงานมา สี่ถึงห้า วันติดนะคะ ส่วนตัวทีแรกคิดว่าตนเองพักผ่อนน้อย แล้วสะสมก็เลยมีอาการไข้ขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็มีไข้มา สอง วันนะคะจนวันที่ สามสิบเอ็ด ไข้ลดลงไม่มีอาการ ก็เลยออกมาเที่ยวในวันที่ หนึ่ง เมษายนกับ สอง เมษายน กลับจากเที่ยวมีอาการไอกับเสียงเปลี่ยน วันที่ สาม เมษายนก็เลยไปตรวจแล้วก็พบเชื้อในวันที่ ห้า เมษายนค่ะ ส่วนไทม์ไลน์นะคะ ขอเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาถึง สาม เมษายน ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ คริสตัลคลับค่ะ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ The Classes แล้วก็ต่อด้วย Top วัน ยี่สิบเก้า นะคะ คริสตัลคลับค่ะ สามสิบ คริสตัลคลับนะคะ สามสิบเอ็ด อยู่ห้อง วันที่ หนึ่ง เมษาสเนลต่อด้วย Baby Face นะคะ ส่วนวันที่ สอง เมษา Top วัน และตั้งแต่ สาม เมษาก็อยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหนจนรู้ผลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ